ถึงโคราชบ้านเอ็ง บ้านเอ็ง ไม่ต้องเกรงใจกัน
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนคนโคราชการ์ดไม่ตก ตอนนี้นายแมวเอาน้องสีสวาทพรีเซนเตอร์ของจังหวัดมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องชาวโคราชร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดกันอีกจักยกจะได้ไม่ระบาดในโคราชอีกรอบ อยากให้แสดงพลังของพวกเอ็งชาวโคราชทั้งหมดทั้งมวล มีส่วนร่วมเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรายังการ์ดไม่ตกนั่นเด้ ข้อแรก ที่ทำอะไรไปไหนมาไหนก็ต้องเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเชื่อที่ได้ไปหากันไม่ถึง ข้อที่2ทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำไม่ถอดออกถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกเด้อไม่ใช่ใส่ไว้ใต้คางอันนี้ป้องกันไม่ได้เด้ ข้อ3ทำอะไรมาก็ต้องคิดเสมอว่ามือฉันอาจจะมีเชื้อโรคก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดล้างเป็นประจำจนเป็นนิสัยเลยยิ่งดี ข้อ4หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีคนหลายๆแออัดยัดเยียดเพราะอาจจะมีคนที่มีเชื้อมาอยู่ในที่นั่นได้ ข้อที่5มันทำความสะอาดพื้นผิวยิ่งตรงไหนที่มีคนยิบจับต้องหลายๆก็ต้องมันทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรคบ่อยๆถ้าทุกคนทำตาม5มาตรการหลักนี้ท่องให้ขึ้นใจและทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้เพียงเท่านี้นายแมวกับน้องสีสวาทก็ รับรองได้ว่าโควิดก็จะมีกลับมาระบาดในโคราชเราอีกเด้อครับพี่น้อง จบตอน